ทุกคนคะช่วงนี้นะคะเรามาติดตามรับฟังในส่วนของข่าวสารกันบ้างนะคะปภ.ก็ได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยกรณีเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะ90 ล้านบาทค่ะเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2568 นางสาวศศิการวัฒนาจารย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลนะคะสั่งการทุกภาคส่วนค่ะบูรณาการความร่วมมือเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนในพื้นที่ 7 จังหวัดที่ได้รับความเสียหายค่ะเพื่อให้ประชาชนนะคะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและก็มั่นคงค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจำนวนกว่า 90 ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นกรณีเสียชีวิตจ่ายเงินจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องให้ครอบครัวและทายาทผู้เสียชีวิตแล้วนะคะรวม 17 รายรวมเป็นเงินกว่า 88 ล้านบาทค่ะกรณีบาดเจ็บจ่ายเงินให้ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะจำนวน 2,357,364 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะทางจังหวัดยังได้ใช้จ่ายเงินทดรองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดรวมกว่า 201 ล้านบาทแบ่งออกเป็นเงินเชิงป้องกันยับยั้งจำนวน 2,952,600 บาทและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนกว่า 198 ล้านบาทค่ะในส่วนของการช่วยเหลือความเสียหายบ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการสถานที่เอกชนปศุสัตว์ประมงพืชและก็สิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นแล้วนะคะโดยข้อมูลณวันที่ 5 กันยายน 2568 จำนวนบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี รวมทั้งสิ้น 888 หลังค่ะ รวมเป็นเงินกว่า 18 ล้านบาท แยกเป็นความเสียหายทั้งหลังจำนวน 41 หลัง เป็นเงินกว่า 11 ล้านบาท เสียหายมากจำนวน 73 หลังนะคะ เป็นเงิน 2,974,109 บาท แล้วก็เสียหายเล็กน้อยนะคะจำนวน 771 หลังค่ะ เป็นเงิน 11,620 บาทค่ะ ซึ่งในภาพรวมนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยประจำไปแล้วนะคะ จำนวน 759 หลังค่ะ ยังคงเหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการซ่อมแซมนะคะ จำนวน 129 หลัง คือซ่อมแซมแล้วเสร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 85.47% ค่ะ ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้บูรณาการทุกภาคส่วนของราชการนะคะ เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนในทุกๆด้าน พร้อมติดตามนะคะ การดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้นะคะ ในส่วนของการซ่อมแซมบ้านนะคะ รัฐบาลก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เร่งซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูบ้านเรือนที่เสียหายให้แล้วเสร็จตามกำหนดนะคะ เพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตในบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่มาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ